ครับดูพระสวยพระงามกันก่อนนะครับพระแท้ดูกันก่อนนะครับเนี่ยแท้เลยนะครับ องค์นี้ยังไม่เคยทำเลยนะครับ ดูกันก่อนนะครับ ดูพิมพ์กันก่อนนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานเลยนะครับ นะครับไม่มีกล้องให้ดูนะครับดูในโทรศัพท์เลยดูเม็ดนะครับ นะครับ ดูเม็ดแดงเม็ดดำนะครับเม็ดมวลสารดินเกล็ดโป่งเกล็ดป่านะครับ ดูก่อนนะครับดูในกรอบเลยนะครับ เลี้ยมมายังเอาไม่อยากเอาออกนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สวยไหมครับ นะครับ รอยปีแยกนะครับ รอยแตกปีแยก แตกร้าว เป็นจุดเป็น นี่เลยนะครับ พิมพ์ลึกนะครับ พิมพ์ซอกแขนอะไรดูครับลึก สวยแท้เลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ผมจะบอกเม็ดทองคำนะครับ นี่เม็ดทองคำ นี่เม็ดหนึ่งอยู่นี่นะครับ นะครับเม็ดทองคำอยู่นี่นะครับอยู่นี่ ถ้าเอากล้องใส่จะเห็นเลยนะครับ นะครับ นะครับ เป็นรอยปูไต่รอยอะไรรอยเล็บปูนะครับเต็มหมดนะครับ เป็นจำๆเลยนะครับ สุดยอดนะครับ ดูช้าๆนะครับดูในภาพรวมเลยนะครับ สวยไหมครับ ดูเกศนะครับ ดูเกศดูคอนะครับ ดูเกศดูคอนะครับดูซอกแขนดูไหล่นะครับไหล่ขวาไหล่ซ้ายนะครับ ดูสิครับ เหี่ยวย่นไปตามกาลเวลาเลยนะครับ มีรอยปีแยกรอยแตกรอยร้าว ร้อยร้อยกว่าปีสองร้อยกว่าปีนะครับร้อยปีสองร้อยปีนะครับ เก่าสุดๆเลยนะครับ พิมพ์ก็สวยนะครับเนื้อก็สวยเป็นเนื้อปูนเปียกหอยนะครับ มวลสารครบถ้วนนะครับ ดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่านะครับดินเจ็ดท่าเจ็ดสระ นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูซุ้มสิครับ ซุ้มใหญ่นะครับ ลึก องค์พระซอกแขนลึกเลยนะครับดูสิครับ ดูเม็ดสิครับ นะครับมีแต่เม็ดนะครับเห็นเม็ดนะครับเม็ดพวกนี้เม็ดเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับดูเม็ดนะครับ ดูเม็ดนะครับ ดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าดิน พระชุมกอดินพระรอดดินพระ ผงสุพรรณนะครับ ดูสิครับ เก่าจริงๆนะครับ ถ้ามันไม่เก่า ถึงยุคผมไม่ถ่ายให้ทำหรอก ไม่ถ่ายให้ดูหรอกนะครับ สวยจริงๆนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็อย่าให้หลุดมือไปนะครับ